จากตอนนี้เนี่ยตลาดคริปโตก็ดูคึกคักขึ้นมาทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ สำหรับ Bitcoin ตอนนี้นะ อัปเดตก็ตอนนี้เนี่ยทะลุ 40,000 ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ขึ้นไป high สุดเดี๋ยวก็คือ 41,000 ตอนนี้เดี๋ยวดูตอนนี้นะ high สูงสุดเขาเนี่ยโอ้โหก็ 42,000 อ่ะนะ 42,000 ไปแล้วนะ แป๊บเดียวเลยจาก พอทะลุ 40,000 ปุ๊บไป 42,000 เลยเนี่ยนะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ทิศทางของ Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตจะเป็นยังไงต่อไปนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะว่าสาเหตุที่ Bitcoin เขาขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วไปดูดีๆนะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าปีนี้ Bitcoin ปีนี้ไอ้ตลาดคริปโตแย่แต่ถ้าไปดูเฉพาะ Bitcoin นะ กราฟเฉพาะปีนี้เนี่ยนะ 2023 นะจริงๆถือเป็นกราฟที่ดีนะเพราะว่า มันไม่มีการทำ low ใหม่เลยอะเรียกว่า มันมีการยก low ขึ้นเรื่อยๆคือมันจะมีบางช่วงอะครับตั้งแต่ช่วง สงกรานต์อะช่วงสงกรานต์อะประมาณ14 เมษายนเนี่ยครับ ประมาณเดือนเมษาประมาณเดือนเมษาแล้วกันแล้วก็ไล่ไปเนี่ยจนถึงแบบตุลาเลยคือมันเป็นประมาณครึ่งปีกว่าที่ Bitcoin เป็น sideway จนกระทั่งเนี่ย จุดเปลี่ยนสำคัญเลยมันคือการที่ Bitcoin นะครับสามารถจะเบรกตรงแนวต้านตรง 32,000 ขึ้นมาได้นะมันเหมือนแบบคราวนี้มันก็เลยกลับกลายเป็นแบบ เป็นขาขึ้นไปเลยตั้งแต่ช่วงประมาณปลายตุลาแล้วนะ เดือนพฤศจิกาก็ยังขึ้นได้ นะแล้วก็ธันวาก็ขึ้นต่ออีก คราวนี้เรามาดูกันนะว่าแล้วการที่ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรก่อนนะอันดับแรกเลยเนี่ยคือเรื่อง Bitcoin ETF เนี่ยคือต่อให้ไม่ได้อนุมัติสักทีนะแต่ว่าเหมือนข่าวคราวความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือน ชี้ชัดไปแล้วว่ายังไงก็ได้อนุมัติแน่นอนนะขึ้นอยู่กับเมื่อไหร่เท่านั้น นะตัวที่ <coughs> deadline เนี่ยมันคือ10 มกราปีหน้าทีนี้คำถามคือทำไมถึงเป็น10 มกราเพราะว่า10 มกราเนี่ย มันจะเป็นคิวการอนุมัติของ ARK Invest กับอีกเจ้าหนึ่งจำไม่ค่อยได้นะ พูดง่ายๆว่า ถ้าเกิด10 มกราเนี่ย คิวของ ARK Invest เนี่ยเขาไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ยมันหมายความว่าคนอื่นก็จะไม่ได้ด้วย นะฮะมีโอกาสสูงมากจะเป็นแบบนั้นนะ ก็เลยมีการมองว่า10 มกราเนี่ยปี 2024 เนี่ยจะเป็นวันตัดสินเลยว่า Bitcoin ETF จะเกิดขึ้นได้หรือไม่แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่ ตอนนี้ผู้ยื่น Bitcoin ETF เนี่ยประมาณ14 เจ้าเนี่ย ไม่นับเจ้าล่าสุดที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะอันนั้นคือมาช้าสุดแล้วก็ไม่น่าจะอยู่ในคิวแล้ว น่าจะอนุมัติทีเดียวพร้อมกันไปเลยเขาน่าจะแบบมัดรวมเป็นก้อนอ่ะแล้วก็ อนุมัติไปเลย ไม่งั้นจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะว่าถือว่ายื่นมาแบบในเวลาที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละ ดูจากเหตุการณ์ต่างๆอะไรก็คิดว่าไม่น่าพลาดแล้วถึงจุดนี้แล้วไม่น่าพลาดนะ Bitcoin ETF เนี่ยน่าจะเกิดได้แน่แต่เมื่อไหร่นะถ้าจะมีเซอร์ไพรส์เหรอถ้าจะมีเซอร์ไพรส์ผมว่าจะเป็นก่อนคริสต์มาสนะ ถ้าจะมีก็อันนี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอันนี้ทีนี้มันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งอ่ะก็คือเรื่องของล่าสุดเลยวัน ล่าสุดเลยนะคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอร์โรม พาวเวลเนี่ยเขาก็มีการไปขึ้นพูดแต่ยังไม่ประชุมเฟดนะประชุมเฟดเนี่ยมันจะเป็น13มันเป็น13ธันวา นะยังไม่ถึงสัปดาห์นี้จะมีแค่ non farm payroll นะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยสำคัญเลยก็คือการประกาศเงินเฟ้อ แล้วก็จะประชุมเฟดด้วย ตอนนี้ Fed Fund Rate หมายถึงตลาดเนี่ยเขาก็มองอยู่แล้วว่า ยังไงรอบนี้เนี่ย โอกาส 99% อ่ะคือคงดอกเบี้ยไม่น่าจะลดหรือเพิ่มหรอกแต่ว่า อาจจะมี message บางอย่างที่เขาประกาศออกมาแล้วจากนั้นก็ได้ว่าแนวโน้มในครั้งหน้าจะเป็นยังไงแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ตลาดก็มองกันว่าเดือนการประชุมเฟดเดือนมีนาเนี่ยจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกซึ่งมันเร็วกว่าเดิมจากเดิมที่คาดว่าตอนแรกเลย เลวร้ายสุดเลยนะคือ ตลอดทั้งปีหน้าเนี่ยไม่มีลดดอกเบี้ยเลยจะคงอยู่ระดับสูงประมาณนี้แหละ นะแล้วก็เริ่มจะมีกระแสว่าอาจจะลดดอกเบี้ยเนี่ย ประมาณการประชุมเดือนพฤษภาแต่ล่าสุดเลยที่ดันราคาทองคำเขานิวไฮเนี่ยแล้วก็ Bitcoin ก็ขึ้นตามมาด้วยเนี่ยก็คือการที่ ตลาดเขาจะบอกตลาดเริ่มมองแล้วว่าเดือนมีนาคมเนี่ยลดดอกเบี้ยแล้วแล้วก็อาจจะลดแรงด้วย ก็ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ Bitcoin เนี่ย แรงขึ้นมาในช่วงวันนี้ที่ทะลุขึ้นมาเนี่ย 42,000 ดอลลาร์ขึ้นมาเนี่ยนะ คราวนี้ เรามาดูค่าเงินดอลลาร์นะนิดนึงแล้วกันนะก็ ตอนนี้เนี่ย เป็นขาลงอยู่นะ บอกว่าจะลงได้เรื่อยๆคือต่อให้ช่วงหลังๆมาเนี่ย Bitcoin เขาจะเริ่มไปอิงกับ ไอ้เรื่อง Bitcoin ETF มากกว่าแต่ว่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดปีหน้าเนี่ย ทางเฟดเขาเริ่มลดดอกเบี้ยจริงจังต่อทั้งปีจริงๆนะมันจะเป็นโอกาสของพวกสินทรัพย์ที่แบบ ที่ต้องอาศัยสภาพคล่องอ่ะอย่างเช่นทองคำแล้วก็ Bitcoin แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยนะคือถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยต่อให้มีสภาพคล่องแต่ตลาดหุ้นอาจจะไม่ขึ้นแต่ถ้าเป็นผู้สินค้า commodity ทองคำ แล้วก็ Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจจริงสักเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Bitcoin นะครับ คราวนี้แล้วกลยุทธ์การเทรดจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้อง <coughs> นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมานั่งดู wave กันนิดหนึ่งนะดู wave กันว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเรามาดู wave ใหญ่ก่อนแล้วกัน นะครับ wave ใหญ่ เนี่ย ถ้าดูจากอย่างนี้นะ อันเนี้ย ตรงนี้นะครับก็คือ bull run รอบก่อนเนี่ยประมาณตั้งแต่หลัง halving ปี 2020 นะครับ อันเนี้ยเป็น wave 3นะครับ wave 3นะครับ ลงมาอย่างนี้ก็คือ4นะอันนี้ลง wave 4นะครับ อันนี้คือ5นะครับ อันนี้ wave 5ก็ คือมันเป็น wave 5ที่ ไม่ได้สูงกว่า wave 3สักเท่าไหร่นะครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่า3เนี่ยมันขึ้นมาเยอะนะครับ5ก็เลยแบบไม่ได้สูงมากนะ คราวนี้สูตรที่เป็นcorrective wave ก็คือสูตรเวลาที่ปรับฐานเนี่ย มันก็จะมี <coughs> A B C นะครับ ลง A นะครับ อันนี้ลง A ตรงนี้ ลง A ตรงนี้ ขึ้น B ลง C ก็คือตอนนี้ครบจบแล้วนะ ครบจบแล้ว ต่อไปณ ตั้งแต่จุดต่ำสุดเนี่ย อันนี้คือช่วงที่เกิดวิกฤต FTX นะ ประมาณกลางพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย มันคือ wave 1ขึ้นนับหนึ่งใหม่อีกรอบแล้วนะ นับหนึ่งใหม่แล้ว ตอนนี้เป็น1นะครับ แล้วก็ตามสูตรนะมันก็ต้องแบบ ต้องมีการย่อลง2อันนี้เป็นคลื่น เป็น <coughs> ตามสูตรของคลื่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่า แล้วแนวต้านตอนนี้มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมใช้ไฟโบนัชชีวัดอย่างนี้ นะ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากไฟโบนัชชีนะก็คือขึ้นมาแบบ คือจะว่าไปอ่ะมัน มาชนเป้านั่นแหละ ชนแนวแบบ7เนี่ยครับ78.78.6อ่ะนะฮะที่ประมาณเนี่ยประมาณ 42,000อ่ะนะทีนี้ผมใช้ไฟโบ2ชุดเลยนะลองดูกัน นะครับ ปืบนี่ ตอนนี้เนี่ยผมเอาไฟโบ2ชุดชุดตรงเอายอดตรงนี้กับชุดยอดตรงนี้นะ จะเห็นได้ว่า มันเกิดสิ่งที่เป็น Fibonacci cluster ก็คือมันเป็นเรียกว่าคือเส้นมันใกล้เคียงกันมากเห็นไหม นะ cluster ก็คือเนี่ย ฟิโบนัชชี2 2 2 2ชุดมาคืออยู่ในแนวเดียวกันเลยก็คือตอนนี้ แนวต้านเนี่ยแทบจะเป็นแนวเดียวกันแล้ว เอาลบออกอันนี้ก็ได้ เนี่ย ก็คือลงมาชนโต๊ะต้านตรงนี้แล้วนะคราวนี้มันจะอีกต้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นแนวนี่แหละ เป้าสูงสุดเนี่ย 48,000 ถ้าจะ FOMO นะ ก็จะไปถึง 48,000 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูRSI กันหน่อยนะ RSI ก็ คือตอนนี้เอาจริงๆอ่ะมันก็ overbought แล้วแหละแต่ถ้าในภาวะที่ตลาดเนี่ย มัน FOMO เนี่ยคือมันก็ overbought ได้เรื่อยๆแหละนะ แล้วก็เดี๋ยวลองใช้แนวต้านที่เป็น volume ดูแล้วกัน อันนี้นะ visible range อือฮึ อือฮึ อ๋อ volume หนาอยู่เหมือนกัน นี่นะ ก็ volume หนาที่สุดเนี่ยมันจะช่วงมาตรงเนี้ยประมาณ 20,000 ดอลลาร์ เป็นช่วงที่แบบตรงเนี้ยครับมันเป็นช่วงที่สะสมราคากันแบบค่อนข้างหนาแน่นเพราะนั่นคือถ้าจะหล่น <coughs> หล่นตุ๊บลงมาตรง 20,000 เนี่ย ก็น่าจะเอาอยู่นะแต่ผมคิดว่าไม่ น่าหรอกไม่น่าจะลงไปถึงขนาดนั้นนะ คิดว่าไม่หรอกมันก็จะแรงไปนิดหนึ่ง อุ้ยกดผิด เอาใหม่ ก็ตรงนี้ก็ชัดเจนนะว่าชนเป้าแล้วนะ ชนเป้าฟิโบนัชชีแล้ว สำหรับใครที่ไม่รู้จะหาเป้าแบบไหนนะ ก็ระยะสั้นอาจจะมีย่อแต่ ผมคิดว่าจะเป็นการย่อแบบประคองตัว นะประคองตัวก็คือมันจะอาจ จะออก sideway อีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ผมว่าออก sideway ดีนะเพราะว่าใครที่เทรดเอาคอยน่าจะชอบเพราะว่าก็มีโอกาสสูงนะที่ จะเป็นแบบเป็นรอบเอาคอย ตามสูตรนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเอา Bitcoin จบก่อนแล้วกัน ก็คือ ผมคิดว่านะ คิดว่า ตลาดอาจจะมันน่าจะดัน Bitcoin เต็มที่เลยเนี่ยไปถึง 48,000 นะถึงเป้าตรงนี้เลยอ่ะ น่าจะไม่น่ารอบนี้ผมว่าไม่ ไปไกลมากกว่านี้หรอกนะฮะ จะ ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะก็เรามองแบบ คือเรามองแบบ conservative ไว้ก่อนนะว่าเต็มที่เลย 48,000 แต่ว่าต้องบอกว่าใครที่ <coughs> โทษทีนะครับยังเจ็บคอนิดนึง ใครที่แบบมาถึงตรงนี้แล้วคือต้นทุนค่อนข้างสูงต้องระวังนะ มันอาจจะมีการขย่มได้ตลอดเวลาแหละ น้ำหนักการเทรดไม่ควรเยอะแล้วในช่วงนี้เพราะว่ามันสูงมากแล้วก็ upside เนี่ย upside ก็ไม่ได้เยอะมากสมมติซื้อตรงนี้เลยนะแล้วก็จะไปถึง 48,000 เนี่ยมันก็ 15% อ่ะมันไม่ได้เยอะหรอก แล้วมันโอกาสที่จะปรับฐานลงมากกว่าเพราะอย่าลืมว่า นี่เราขึ้น1แล้วมันต้องมีการลง2บ้างแล้วเพราะว่าในขึ้นมาเยอะแล้วทีนี้ จะลง2ไปเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า แล้ว1อ่ะไปถึงไปสุดเมื่อไหร่ นะ ทีนี้ลองสมมุติกันดูสมมุติว่า เนี่ยตรงประมาณ 42,000 เนี่ยมันคือเต็มแล้ว คือแบบ จบ wave หนึ่งเนี่ยจบที่ตรงนี้นะสมมติ 42,000 นะก็ใช้ฟิโบนัชชีเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับว่า <coughs> ฟิโบนัชชีเนี่ยมันมาคู่กับนับ wave ต้องใช้คู่กันนะ นี่ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการหาการระดับที่มันจะปรับฐานลงของ wave ที่2ทีนี้เดี๋ยวผมเอาเส้น EMA ด้วยดีกว่า จะได้มีหลากหลายอย่าง นะลองดูเส้น200ก่อน คิดว่าเส้น200มันก็มีโอกาสจะลงอะมีโอกาสจะลงมาเหมือนกัน แต่ถ้าลงมาเนี่ย มองเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะซื้อเพราะว่ามันเหมือนแบบ พักฐานจบแล้วเตรียมตัวขึ้นต่อนะ ก็สำหรับ EM จุดรับ <coughs> โอ้โทษทีนะครับ เนี่ยดูจุดรับนะฮะ EMA 50 อยู่ประมาณ 35,500 นะครับ EMA 100 ก็คือ 30,000 ตีว่า 33,000 เอาเลขกลมๆแล้วกัน EMA 200 นี่ก็คือ 35,000 อันนี้เป็นแนวรับนะถ้าเกิดใครได้จะทยอยรับ แต่ถ้าจะเอาแนวที่เป็น ใช้หลักการของฟิโบนัชชีเนี่ย Golden Ratio เลยก็คือมันก็มีโอกาสจะลงมาที่แนว 50% ก็คือตอนนี้มันอยู่ที่ ก็ตีว่า 29,000 ก็ได้นะ 28,915 ตรงนี้ ถ้าจะย่อลงมา หรือถ้าจะย่อแรงๆเนี่ยก็ 25,700 ก็จะเป็นแนว 61.8% นะกับตรงนี้อีกรอบ แต่ว่าแต่ย้ำนะว่าเป็นการย่อที่ มันจะทำให้สามารถไปต่อได้นะครับ แต่ถามว่า <coughs> จะไปถึงจะย่อแรงมากเนี่ยจนมาถึงแนวแบบ 78.6 ก็คือ 20,000 ต้นๆอีกรอบไหม คือในทางทฤษฎีอ่ะมันก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าไม่เพราะว่า ถ้ามีการย่อมาแรงๆเนี่ยผมว่ายังมีคนที่ไม่ได้เก็บของอ่ะ จะเข้ามาช้อนอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ย่อแรงเนี่ยแต่คิดว่านะ คิดว่า <coughs> น่าจะมีแรงซื้อเข้ามา แต่ก็อย่างเงี้ยครับเราควรต้องวางแผนล่วงหน้านะ ทีนี้ จะเกิดแรงขายเมื่อไหร่ก็ คาดเดานะว่า <coughs> โอ้ย จะเป็นการแบบ sell on fact ถ้าใครที่เป็นสายลงทุนน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะว่า เวลาที่แบบ มีข่าวจริงข่าวยังคือพูดง่ายๆพูดง่ายๆเลยผมกินน้ำแป๊บนึงดีกว่า พูดง่ายๆพูดง่ายๆนะว่า ข่าวเนี่ยเอ้ยราคาเนี่ย มันจะขึ้นไปก่อนข่าวเสมอ แล้วเดี๋ยวข่าวมันจะเฉลยตามมาทีหลังอย่างเงี้ยนะ Sell on fact ก็คือ พอสมมุติมีข่าวดีใช่ไหมแต่ว่าข่าวดียังไม่ประกาศนะแต่ราคามันจะขึ้นไปก่อน พอ <coughs> ประกาศข่าวดีปุ๊บ ราคาก็จะลงผมก็เลยมีความเชื่อว่า เมื่อใดที่นะครับมีการประกาศ รับรองBitcoin ETF จริงๆตอนนั้นแหละคือตอนขายไม่ใช่ตอนซื้อนะเพราะว่า เขาซื้อกันมาแบบโอ้โหตั้งแต่แบบ 20,000 กลางๆ 20,000 ต้นๆ 30,000 เขาซื้อมาตลอดทางอ่ะ หมายถึงว่าคนที่เป็น smart money นะเขาจะรู้อยู่แล้วว่า เวลาข่าวมาต้องขายนะไม่ใช่ซื้อไม่ใช่ซื้อนะ แต่ตอนเนี้ยผมกำลังรู้สึกว่า คนนอกตลาดหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับตลาดอย่างต่อเนื่องนะ คือ อาจจะเป็นแบบคนที่ไม่เคยอยู่ในวงไม่อยู่วงนอกอ่ะเริ่มพูดถึง Bitcoin แล้ว นะครับก็อันนี้ ก็คือทฤษฎีการลงทุนอย่างหนึ่งนะว่าถ้ามันเริ่ม mass เมื่อไหร่เนี่ย อาจจะเป็นเวลาที่แบบต้องเริ่มขายแล้วผมว่าตอนนี้มันมีกลิ่นแบบนั้นแหละที่ <coughs> สื่อกระแสหลักเนี่ยเริ่มเสนอข่าว Bitcoin มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็พูดง่ายๆว่าเราไม่ควรจะเข้าไปแบบเล่นแบบเต็มตัวแล้วต้องค่อยๆทยอย <coughs> ต้องค่อยๆทยอยออกมาแล้วนะครับขออภัยคืออาจจะ ช่วงนี้เป็นเสมหะนะครับ นะต้องทยอยระวังตัวแล้วต้องไม่เข้าไปเล่นอะไรเพิ่มเลยคือ เก็งกำไรได้แต่ว่าไม่ได้ไปแบบไป ใส่แบบ all in แบบใส่บทพอร์ตแล้วเหลือเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ใช่เวลาแล้วเป็นเวลาที่ต้องทยอยลดพอร์ตแล้วก็ เล่นเก็งกำไรกันเพราะฉะนั้นแต่ผมว่ายังพอมีเวลา อยู่นะ ก็คาดว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เก็งกำไรกันสนุกอยู่โดยเฉพาะว่าเอาคอย ถ้าเกิด Bitcoin เขาเนี่ยนะเดี๋ยวลองดู BTC Dominance อ่ะ ตอนนี้พุ่งปี๊ดเลยไหม กำลังจะ new high เรื่อยๆอ่ะคือถ้าเกิดเขาแบบ เขาเริ่ <coughs> มชะลอบ้างอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นโอกาสของ altcoin นะ หรือที่เรียกว่าเป็น altcoin season นะเดี๋ยวผมว่ามีผมชี้ว่ามี ในช่วงแบบ ตั้งแต่กลางเดือนเนี่ย จนถึงปลายปี แล้วก็อาจจะเงียบๆไปแล้วก็ มาลุ้นอีกทีว่าแล้ว Bitcoin ETF จะอนุมัติ 10 มกราไหมแล้วก็ พอถึงช่วง ก่อนปีใหม่เพราะว่าเป็นช่วงอยู่นิ่งๆแล้ว นะตลาดอาจจะเริ่มลงตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่มันอาจจะ FOMO อะครับมีโอกาสจะ FOMO ไปถึง 48,000 เป็นไปได้มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่เราไม่ต้องไป FOMO ตามนะ เรารอ เราจริงๆเราต้องเป็น smart money แบบอยู่ตั้งแต่แถวล่างๆแล้วไม่ควรจะไป รีบไล่นะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของ Bitcoin นะเดี๋ยวลองดู Ethereum ให้นิดนึงแล้วกันนะคือ Ethereum เนี่ย มันตามหลัง Bitcoin แบบค่อนข้างเยอะ เอาไหนดีอันนี้แล้วกัน เพราะปีนี้น่ะ ปีนี้ Ethereum เขา การใช้งานเขา drop ลงเพราะว่ามันมีพวก layer 2มาแย่งตลาดอย่างเงี้ย สำหรับ Ethereum นะ จริงๆ Ethereum นะติดแนวต้านแล้วล่ะที่ 2,235 ก็ต้องดูว่าเขาจะทะลุไหมถ้าทะลุก็ไปต่อที่ 25,000 เอ้ยไม่ใช่ 2,235 แล้วก็ถ้าทะลุก็ไปต่อที่ 2,550 ถ้า FOMO มากๆก็อาจจะไป 3,000 เลยแต่คิดว่าไม่ นะเพราะว่าปีนี้ Ethereum เนี่ยมันยังไม่ค่อยโดดเด่น นะมันโดนพวก layer 2อะไรเงี้ยมาแย่งแต่ก็ไม่แน่คือว่าอาจจะมีแบบพวกที่แบบมองว่า Ethereum อ่ะมัน laggard Bitcoin ค่อนข้างเยอะคือจะขึ้นน้อยเมื่อเทียบกับ Bitcoin อ่ะเพราะนั้นคือมันก็อาจจะแบบมีแรงซื้อเข้ามาแบบเพิ่มเติมใน Ethereum ก็ได้ อันนี้ก็เป็น สรุปเป็นแนวทางแล้วกันเดี๋ยวผมสรุปแนวทางนิดนึงแล้วกันก็ สำหรับ Bitcoin ผมมองว่าเต็มที่เลยเนี่ยคือ 48,000 อาจจะไปถึงเพราะตอนนี้มันเหมือนมันมีแรง FOMO เข้ามา แนวรับก็คือตั้งแต่แบบ 30,000 28,000 อะไรพวกนี้เป็นแนวรับ ที่สามารถที่จะผมว่าลงทุนระยะยาวได้เลยสำหรับคนที่ <coughs> ยังไม่มีของนะให้ทยอยซื้อได้เลยตั้งแต่ที่ประมาณแบบ 30,000 ลองแต่เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆนะว่ามันจะลงมาขนาดไหนคือส่วนตัวเนี่ย ไม่คิดว่าจะลงเยอะมาก เพราะมันมีคนที่คิดว่า เป็นจังหวะซื้อแบบระยะยาวอยู่เยอะเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ไม่ควรจะไปดอยสูงด้วยนะ นะใครยังไม่มีของใครยังไม่มีของนะก็เตรียมตัวนะใครมีโบนัสก็เตรียมเก็บบางส่วนนะครับเอาไว้ ไปซื้อ Bitcoin Ethereum ระยะยาวได้เลย อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะ ส่วน <coughs> ส่วนเหรียญไหนเนี่ย จะ perform ดีเดี๋ยวจะทยอยเล่า แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าแค่2ตัวก่อนแล้วกันคร่าวๆก็คือ ที่ผมมองว่าก็คือ Chainlink เนี่ย Chainlink นะเพราะอะไรเพราะว่า Chainlink เนี่ยมันโอ้นี่เพิ่งเข้าเลยเนี่ย กราฟน้อยเอาไหมChainlink อะไรนี่ Chainlink นี่เป็นเหรียญ Oracle เนอะแล้วก็ เวลาที่เราจะคือมันจะมีกระแสของที่เรียกว่า Real World Asset ใช่ไหม Oracle เนี่ย มีความสำคัญมาก นะฮะ เป็นกลไกสำคัญเลยที่ทำให้ Real World Asset เนี่ยมันสำเร็จได้ นะครับ ก็อันนี้คือ กราฟเนี่ยไปขาขึ้นชัดเจนแล้วแหละ นะอีกตัวหนึ่งนั่นคือ Rune หรือว่าTHORChain นะตอนนี้ที่เขาเป็น <laughs> เป็นแบบ Rune นี่ขึ้นมาขึ้นแรงมากอ่ะขึ้นแรงมาก Rune เนี่ย เป็น DEX นะ เป็นDecentralized Exchange ที่ตอนเนี้ยสามารถเทรด Bitcoin ได้เจ้าเดียวเจ้าอื่นเนี่ยเขาต้องไปเป็น wrap ก่อนแต่นี่เขา swap ไอ้ Bitcoin ได้เลย ก็เลยแบบ <coughs> โอ้ย นะอาจจะต้อง พอเท่านี้ก่อนนะ คอยังเจ็บๆอยู่นะ ก็ดู2ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาคอยเนี่ยเดี๋ยว ทยอยมาเล่าให้ฟัง นะ วันนี้ก็เนื้อหาประมาณนี้